หมอปานหมาแมวตกจากที่สูง สามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นยังไงได้บ้าง
เนื่องจากน้องตกจากที่สูงนะคะ ส่วนที่ได้รับความเสียหายก็จะเป็นที่กระดูก อาจจะมีกระดูกแตกหักร้าวได้ค่ะ มีเลือดออกในปอด กระบังลมฉีกขาดเป็นต้นค่ะ วันนี้หมอป่านจะมาบอกวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้น และข้อควรระวังที่ไม่ควรทำค่ะ หนึ่ง อย่าให้น้องเลียแผลให้หาคอลล่าหรือปลอกคอการเลียมาใส่ให้น้องนะคะ หรือถ้าในกรณีที่เป็นน้องหมาก็หาที่ปิดปากมาปิดไว้ให้ค่ะ สอง ไม่ควรไปอุ้มหรือจับบังคับน้อง แต่ว่าให้หากรงหรือกล่องมาให้น้องอยู่แทนค่ะ สาม รีบพาพบคุณหมอโดยเร็วที่สุด ต่อไปนะคะ สิ่งที่ไม่ควรทำ หนึ่ง ไม่ควรเข้าเฝือกด้วยตัวเอง สอง ไม่ควรทำความสะอาดแผลด้วยตัวเอง ให้พาพบคุณหมอ แต่ถ้าเป็นแผลเปิดขนาดใหญ่หรือว่าลึกถึงกระดูก ให้ใช้น้ำเกลือล้างแผลได้เท่านั้น ล้างสิ่งสกปรกเศษหิน ดินทรายออกให้หมดค่ะ สาม ห้ามใช้ยาลดปวดของคนเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นพาราเซตามอล แอสไพริน หรือว่าไอบูโปรเฟน ก็ห้ามให้น้องเด็ดขาดค่ะ เพราะจะทำให้อันตรายจากการใช้ยากลุ่มนี้จนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ อยากให้เพื่อนๆช่วยกันแชร์คลิปนี้กันออกไป เพื่อนๆจะได้มีความรู้ไว้ใช้ในยามฉุกเฉินค่ะ วันนี้หมอป่านลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย